สวัสดีค่ะ สำหรับรถมือสองสวยๆในวันนี้นะคะ เป็นรถ NISSAN NAVARA King Cab สองจุดห้า แอล อี ปี สองพันเจ็ด ค่ะ ตัวถังสวยหน้าหลังได้บางเดิมทั้งคันไม่มีตัดต่อนะคะ รับประกันว่าไม่มีชนหนักแน่นอนค่ะ รถสวยพร้อมใช้เลยค่ะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม ซื้อไปใช้งานได้เลยนะคะ รถขับขี่ดีมากค่ะ คันนี้นะคะจะจ่ายสดหรือผ่อนได้หมดนะคะ มาคุยกันค่ะ ภาษีพรบใช้ยาวไปถึงต้นปีหน้า ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลยค่ะ ชุดเล่มเอกสารพร้อมโอนเลยนะคะ มีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้าน มีค่าใช้จ่ายตามระยะทางค่ะ สีสวยค่ะ สภาพดีเลย ไมล์อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น กว่ากิโลเมตรค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี วี เอ็น Turbo ห้องเครื่องสวยๆ คานหน้าเดิม น็อตแน่นไม่มีขยับ ฝากระโปรงเดิมสวยค่ะ รถสภาพเดิมๆมากค่ะ อัตราเร่งดีขับนุ่มๆ ระบบของเหลวปกติไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน น้ำไม่ดันควันไม่ไหลไม่ไอไม่พ่นนะคะ พร้อมลุยใช้งานได้เลย ระบบเกียร์สมบูรณ์ค่ะ ช่วงล่างดีครบ แชสซีสวยไม่ผุไม่ดาม เลี้ยวซ้ายขวาแน่นหนึบไม่มีเสียงดังนะคะ ล้อแม็กคู่หน้า ล้อกระทะคู่หลัง ยางดีสวยครบทั้งสี่เส้น กระบะไลเนอร์ท้ายเดิมสวยๆเลยค่ะ แคปสามารถเปิดได้นะคะ ขึ้นลงสะดวกสบาย พื้นที่ใช้สอยกว้างขวาง ภายในสะอาดเรียบร้อย คอนโซลหน้าสวยครบ พวงมาลัยพาวเวอร์ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อก แอร์หนาวๆเลยค่ะ ชุดเครื่องเล่นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม มีพร้อม เบาะหนังสวยสะอาดรอบคัน มีริ้วรอยบ้างแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ตามการใช้งาน โดยรวมถือว่าภายในสวยใสเลยทีเดียวค่ะ เจ้าของดูแลรักษาอย่างดีไม่ช้ำไม่โทรมสภาพเยี่ยมเลยทีเดียว ทั้งภายในและภายนอกเลยนะคะ รถสวยพร้อมใช้มาส่งต่อกันในราคาเพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ซื้อสดลดได้นะคะ สนใจออกรถวันนี้เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ แบ่งจ่ายผ่อนเดือนละ ห้าพันสองร้อยสี่สิบสาม บาท หกสิบ งวด กับ หกพันแปดร้อยสิบเก้า บาท เจ็ดสิบสอง งวดค่ะ ติดแบ็คลิสต์ก็จัดได้นะคะ ดันทุกเคส เรามีบริการไฟแนนซ์ บริการเซ็นถึงหน้าบ้านทั่วประเทศไทยค่ะ รถเก่าเทิร์นได้ให้ราคาสูงค่ะ สนใจดูรถและทดลองขับก่อนตัดสินใจได้ที่ สุขสวัสดิ์ หนึ่งร้อย อำเภอพระสมุทรเจดีย์ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ท่านใดสนใจสามารถโทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด เก้า แปด เก้า สี่ เจ็ด ค่ะ สนใจยังไงก็โทรกันเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินต้องขอลากันไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ